สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มม่วงของเราเริ่มที่หน้า 157 เราจะมาดูตัวอย่างกันก่อนนะลูก หัวข้อ 3.12 เนี่ยสร้างจากประโยคสัญลักษณ์ แต่ว่าเราเคยเรียนการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากรูปภาพมาแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็จะไม่ค่อยยากกับสำหรับนักเรียนเท่าไหร่นะคะ นอกจากมีประโยคสัญลักษณ์แล้วโจทย์ยังมีภาพให้ด้วยนะคะประโยคสัญลักษณ์แรกตัวอย่างนะคะลูก ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ7ลบ5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ คุณครูไพลินบอกว่า ช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์5ลบ7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะตัวอย่างนี้นะเด็กหญิงใบบัวบอกว่า หนูสร้างได้ว่า ฉันมีโดนัท7ชิ้น กินไป5ชิ้น เหลือโดนัทกี่ชิ้น ใบบัวสร้างแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะลูก ขุนบอกว่า ฉันมีโดนัทรสส้ม7ชิ้น โดนัทรสช็อกโกแลต5ชิ้น มีโดนัทรสช็อกโกแลตน้อยกว่ารสส้มกี่ชิ้น นี่ขุนสร้างแบบนี้นะคะ ตัวอย่างต่อไป แก้วตาสร้างว่า ฉันมีโดนัทรสส้ม7ชิ้น โดนัทรสช็อกโกแลต5ชิ้น มีโดนัทรสส้มมากกว่ารสช็อกโกแลตกี่ชิ้น นี่ใบแก้วตาเนี่ยเขาเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า เหมือนกับขุนใช่ไหมคะ ต่อไปต้นกล้าบอกว่า ฉันมีโดนัทรสส้มกับรสช็อกโกแลต7ชิ้น เป็นรสส้ม5ชิ้น จะเป็นรสช็อกโกแลตกี่ชิ้นนะคะ มองทั้งหมดก่อนต้นกล้าเนี่ยนะคะ เอามารวมกันก่อนว่า ถ้าเกิดมารวมกันได้7ชิ้น แยกเป็นรสส้ม5ชิ้น แล้วจะเหลือเป็นรสช็อกโกแลตกี่ชิ้นนะคะ จากตัวอย่างหรือจากและเรื่องที่เราเคยเรียนมาเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะส่วนประกอบของโจทย์ปัญหาจะประกอบด้วยส่วนที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ แยกเป็น2ส่วนก็คือโจทย์บอกกับส่วนที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์บอกก็จะมีอยู่2ข้อความ เช่นของต้นกล้าเนี่ยนะคะ โจทย์บอกข้อความแรกก็คือฉันมีโดนัทรสส้มกับรสช็อกโกแลต7ชิ้น อันนี้คือโจทย์บอกส่วนที่1เป็นรสส้ม5ชิ้น เป็น โจทย์บอกส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 จะเป็นส่วนที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ โจทย์ที่โจทย์ถามเนี่ยส่วนที่โจทย์ถามจะมีคำว่ากี่ที่ Kru Jan เคย ให้ข้อสังเกตเด็กๆไปนะคะ เรายังไม่ทราบคำตอบเราก็เอาคำว่ากี่ไปใส่ ในที่นี้เขา สร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับช็อกโกแลตก็เลยก็ถามว่ากี่ชิ้น กี่ชิ้น กี่ชิ้นกันทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปลูก ตัวอย่างต่อไป จากประโยคสัญลักษณ์นี้ลูกนะสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์3ลบ2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆมาดูนะคะ จากโจทย์ปัญหานี้นะลูก เราจะสามารถสร้างจากโจทย์ประโยคสัญลักษณ์นี้นะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาได้มากมายเลยนะคะ เช่นนะคะ สร้างเกี่ยวกับคนนะ บนรถมีเด็ก3คน ลงจากรถ2คนจะเหลือเด็กกี่คน นี่3ลบ2เท่ากับเท่าไหร่นะคะ3ลบ2เท่ากับเท่าไหร่ ตัวอย่างที่2จากประโยคสัญลักษณ์นี้นะลูก ในตะกร้ามีส้ม3ผล มะม่วงสุก2ผล มีส้มมากกว่ามะม่วงสุกกี่ผล แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ ตัวอย่างต่อไปลูก จากประโยคสัญลักษณ์เดียวกันนะลูก ในตะกร้ามีส้ม3ผล มะม่วงสุก2ผล มีมะม่วงสุกน้อยกว่าส้มกี่ผล อันนี้ถามว่าน้อยกว่านะ เมื่อกี้ถามมากกว่า แต่งแบบนี้ก็ได้ หรือเปลี่ยนเป็นไก่บ้างนะคะ พ่อของแก้วตาเลี้ยงไก่ และเป็ดรวมกัน3ตัวนะคะ เป็นเป็ด2ตัว เป็นเป็ด2ตัว เป็นไก่กี่ตัว เห็นไหมคะลูก จากประโยคสัญลักษณ์เดียวเนี่ย3ลบ2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราสามารถที่จะ สร้างโจทย์ปัญหาการลบได้มากมายเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะคิดถึงอะไรนะคะ คิดถึงคน คิดถึงผลไม้ คิดถึงขนม คิดถึงหนังสือ เราสามารถคิดถึงสัตว์เลี้ยงของเราเอามาแต่งได้เลยนะลูก แต่ในประโยคสัญลักษณ์และหนึ่งเนี่ย จะมี ตัวเลขใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายลบอย่างเงี้ย เวลานักเรียนเอาตัวหนังสือมาเติมเนี่ยมาแทนตัวเลขเนี่ย นักเรียนก็นึกถึงความสมเหตุสมผลด้วยนะลูก แล้วการสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยอย่าลืมว่ามีส่วนประกอบสำคัญ2ส่วนก็คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะ ส่วนที่โจทย์บอกก็นี่แหละ เลขที่เราเห็นนี่แหละนะคะ และส่วนที่โจทย์ถามก็คือยังไม่ทราบ เราก็จะแทนคำว่ากี่นะคะ กี่คนกี่ผลอย่างเงี้ยนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดในหน้า 159 กับ 160 นะลูกนะ